ที่ดิน เจ็ด ไร่นะคะ ก็เมื่อสักครู่นี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะคะทุกคน เป็นถนนคอนกรีตแล้วก็แปลงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ถนนลูกรังนะคะ ห่างจากถนนใหญ่ นิดเดียวเอง แต่แบบไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ทำคอนกรีตให้ถึงถนนใหญ่นะคะ อาจจะต้องรองบอะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือสันนิษฐานนะคะ เอ่อ แต่ว่ามันใกล้นิดเดียวเองนะคะ แต่ว่าคือเหมือนเขาทำถนนคอนกรีตมาจาก เอ่อ สวนนู้นนะคะทุกคน คอนกรีตนิดเดียวเอง เอ้ย หมายถึงว่าถนนตรงนี้นิดเดียวเอง ประมาณ ห้าสิบ เมตรอะ เนาะ ประมาณ ห้าสิบ เมตร โอ้ ไม่ไกลอะค่ะทุกคนค่ะ ห้าสิบ เมตร แล้วก็ เป็นคอนกรีตเลย สะดวกมาก ไม่ไกล โอเคมากๆ แสดงว่าถ้าเราเข้าทางนี้ก็คือใกล้ๆนะคะ อันนี้ถนน สองศูนย์หกแปด ใช่ไหมคะ
สองหนึ่งสี่แปดเนี่ย
อ้าว สองหนึ่งสี่แปด เหรอ แล้ว สองศูนย์หกแปด อันไหนอะ
เส้นเส้นที่เรามาข้างหลัง
อ๋อ อันนั้นเส้น เอ่อ สองศูนย์หกแปด อันนี้ สองหนึ่งสี่แปด มันเชื่อมต่อกับ สองศูนย์หกแปด เหรอคะ
ใช่เส้นนี้ไปด่านขุนทดได้
อ๋อ เส้นนี้ไปด่านขุนทด โอเคค่ะทุกคน